หนึ่งอยู่ที่ความแข็งของปกสองอยู่ที่การรีด เอ่อคราวที่แล้วแข็งไม่พอถูกไหมมันชอบบานออก
มันชอบออก
ออกในตอนบ่ายๆเย็นๆแบะออกมาอย่างนี้
มันชอบนอน ใช่ใช่
อันนั้นนะมีสองประเด็นคือหนึ่งทำให้ปกแข็งขึ้น ถ้าแข็งขึ้นก็จะอยู่นานขึ้นสองคือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า collar stay อยู่ collar stay คือพลาสติกที่เสียบเข้าไปอะ
เสียบเข้า
collar stay ตรงเนี้ยที่ร้านจะทำให้ทุกตัวอยู่ละ มีเป็น removable collar stay อยู่ละ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าใช้ไม่ใช้ยังไง
อยู่ยัง
ตัวที่ใช้อะมันจะเป็นแบบเหล็กอะเคยเห็นแบบเหล็กไหมฮะ
อ๋อ
มันจะต้องซื้อมาเอง ซึ่งดูที่ขนาดปกเราซื้อมาเอง
อ๋อ
มันจะค้ำกับตรงเนี้ยไว้ มันจะค้ำไว้ให้ปกตั้งอยู่ หรือบางทีมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า magnet collar stay ด้วย
ครับ
คือเสียบเหล็กเข้าไปตรงนี้ เสียบเหล็กเข้าไปซึบ แล้วก็มีแม่เหล็กเข้ามาติดข้างล่างแป๊กตรงนี้
มันก็จะอยู่
จะอยู่ปกก็จะอยู่ประมาณนี้คำถามคือ ปกแข็งขึ้นแก้ปัญหาแต่ชอบปกแข็งขนาดนั้นไหม บางคนไม่ชอบปกแข็ง คือถ้ามันแก้ปัญหาผมจะทำปกแข็งให้ แข็งสุดเลย